พี่น้อง เดิ่นวัดเดิ่นวากะพุ่นน่ะ ฝนตกเนาะ หลังจากฝนตกรินมาหลายมื้อพี่น้องเอ้ย แถวเดิ่นวัดกะสิเป็นอันขี้ไคน้ำเบิดเลยเนาะ บรรยากาศตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mẹ น้องค๊อปเตอร์อีกแล้วเนาะ มาพบมาพ้อกันมื้อนี้กะตอนเที่ยงเนาะ ประมาณเที่ยงแล้ว ตอนนี้กะอยู่วัดอยู่วาพี่น้องเอ้ย สิพากันมาอันนั่นเนาะ มาเอาต้นไว้เฮ็ดพุ่นแหละ มื้อวันพระวันศีลพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย วันอันศีลลับพุ่นแหละเนาะ แต่ก็ยังอีก มื้อนี้ก็เป็นวันจันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส มื้อวันพฤหัสพี่น้องเอ้ย อันสิเป็นมื้อวันพระใหญ่เนาะ คือว่าเป็นบุญห่อข้าวประดับดินพี่น้องเอ้ย ก็เลยมาเอาต้นเอาตอเมือเฮ็ดไว้ เฮ็ดต้นให้ทางแม่เฒ่าตานายเนาะ ทางแม่เพิ่นผู้เพิ่นได้ล่วงลับลาโลกนี้ไปสู่โลกหน้าพี่น้องเอ้ย ก็เลยระลึกถึงบุญคุณเพิ่นเนาะ ก็เลยเฮากะสิบ่ได้มีหยัง เฮากะทดแทนบุญคุณเพิ่น เฮากะสิเฮ็ดต้นเฮ็ดตอส่งไปให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย มากับเอื้อยซิมมี่มื้อนี้เนาะพี่ โดยตอนนี้ก็อยู่วัดพี่น้อง หลังจากฝนตกมื้อเช้านี้เนาะ แล้วก็ตกมาหลายมื้อแล้วล่ะ ฝนตกรินพี่น้องเอ้ย ไปไสมาไสกะเปื้อนกะเปื้อนเนาะ ไปบ่สะดวกสบายปานใด น้องเตอร์ก็สิมาเบิ่งทางต้นเนาะ เพราะว่าคนเฮ็ดหลายหลายพี่น้องเอ้ย ย่านเอา ย่านว่าบ่ทันเพิ่นเนาะ ก็เลยสิมาเอาเมือเฮ็ดไว้ก่อน เดี๋ยวมันสิเบิดก่อนเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็เอาลังขึ้นไปหลายหลายแล้ว เฮาก็สิเฮ็ดหลายต้นแน่ เพราะว่ามันเป็นวันพระใหญ่ศีลใหญ่ เป็นวันศีลลับเดือน 9 ลับเนาะ สิเป็นบุญห่อข้าวประดับดิน ทางพี่น้องทางฝั่งไทยหรือว่าทางอื่นก็สิเฮ็ดหรือบ่เนาะ แต่ทางพี่น้องทางฝั่งไทยก็คือสิเฮ็ดคือกันแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้ก็อยู่วัดอยู่วา บรรยากาศหลังฝนตก มื้อเช้านี่ก็ฝนตก เมื่อคืนนี่ก็ตกพี่น้องเอ้ย ตกแฮงๆเนาะ ไปย่างมากับเอื้อยซิมมี่ เพราะว่าอ้ายเตอร์เพิ่นบิดอู่ น้องต้านอนแล้วเนาะ ตอนนี้ก็เที่ยงแล้ว ใช่ เพิ่นจะเอาไว้อยู่ห้องพี่น้องเอ้ย ถอดเกิบเลยลูก ถอดเกิบนี่ ใช้ห้องใด ห้องนี้บ่ มาเอาอยู่เฮือนเพิ่นเลย บ่มีห้องนะลูก ห้องนี้แหละ เพิ่นว่าอยู่ห้องกลางเนาะ เพราะว่าเฮาก็ได้ถามทางย่าตาเพิ่นแล้ว เพิ่นว่าอยู่ห้องกลาง มาเอาเด้อเพิ่นน่ะเนาะ เอาไขเบิ่งดูลูก ยังอยู่บ่ คนเอาเบิดแล้วจ้ะ ใช่ โอ้ มืดแท้นี่ โอ้ มืดซ้ำพี่น้องเอ้ย หาเลือกเบิ่งลูก อ๋อ คนจนสิเอาเบิดนี่เนาะ เกือบเบิดพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ทางต้นก็ยังเหลือน้อยเดียว ซั่นแม่นมาบ่ทัน หาเลือกเบิ่งดู มันก็อยากหักอยากเพแน่ก็มี หาเลือกเอา หาเลือกเอาตัวใดมันงามๆ แน่ อันนี้ก็ เฮาก็เอาอยู่ทางวัดทางวาพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็เอาลงมาให้เพิ่นเฮ็ดคือเก่า ไป จะเอาจักต้น หาเลือกเอาตัวต้นน้อยแน่ลูก มันใหญ่หลายกะ โดยมันสิหนัก มันสิเอามาไหว เฮาก็สิได้เฮ็ดหลายต้นแน่เนาะ เฮ็ดให้ทางแม่ของแม่น้องคอปเตอร์แน่ แล้วก็เฮ็ดทางแม่ตู้พ่อตู้พี่น้องเอ้ย พ่อเฒ่าแม่เฒ่าหั่นแหละเนาะ กับอันเฮ็ดให้เจ้ากรรมนายเวรแน่ เฮ็ดให้หลายสิ่งหลายอย่างเนาะ โดย หาเลือกเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแม่น้องเตอร์ก็สิมาเลือกเบิ่งนำน้องซิมมี่เพิ่นก่อน แต่เก่าเต็มเบิดเลยเนาะแถวนี้เนาะ แต่ตอนนี้ก็เพิ่นก็เก็บเอาไปเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่าคนเฮ็ดหลายหลายเนาะ บางทีก็มันเบิด ถ้ามาช้ามันก็เบิดพี่น้องเอ้ย แต่ตอนนี้ก็ยังเหลือหน่อยเดียวเนาะ ขนาดแม่น้องเตอร์มาก็ยังสองสามมื้อ เป็นมื้อวันพระก็ยังเหลือส่ำนี้ ใกล้สิเบิดได้ละ โดยเฮาเอาก็จักว่าเบิดจักเอ้ยซิมมี่เนาะ เอาหลายต้นเติบดอกเอ้ย ประมาณห้าหกพู้นแหละ เพื่อพ่อตู้เพิ่นแน่เนาะ พ่อตู้ก็ย่านว่าเฮ็ดให้ลูกให้เมียเพิ่นพี่น้องเอ้ย ทางพ่อเฮาก็เนาะ มื้อวันพระพู้นแหละ เพิ่นก็สิมาอีก เพราะว่ามื้อวานนี้ก็มาเยี่ยมลูกเยี่ยมหลาน มาหลิ้นนำลูกนำหลานเนาะ โดยเบิ่งแม่น้องเตอร์ก็สิหาเลือกเบิ่งนำเอื้อยซิมมี่ก่อนเนาะ เพราะว่าเฮาก็บ่ได้มีไผจับกล้องให้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก็สิเมือพู้นแหละ เมือห้อย เมือหนิบหยังไว้อยู่เฮือนอยู่ซานพู้นแหละเนาะ เพราะว่าตอนมื้อต่อมาก็เฮาก็มีเวียกหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องเอ้ย คือมื้อใส่บาตรก็สิเป็นมื้อวันพฤหัสเนาะ โดยแต่นี่เฮาก็สิเอามาไว้ก่อน เอาเมือไว้ก่อนเนาะ เอาเมือเฮ็ดหนิบไว้ก่อน เพราะว่ามันใกล้แล้วก็มีหลายเวียกหลายงานเฮ็ดพี่น้องเอ้ย มันจั่งบ่ได้สับสนวุ่นวายเนาะ เฮาเฮ็ดแล้วแล้วก็แล้ว เฮาเฮ็ดไว้ แล้วฮอดมื้อมันแล้วก็เอาลงมาพี่น้องเอ้ย แล้วก็ให้ทางศิริวัฒน์เพิ่นบ่ ให้เพิ่นอ่านชื่ออ่านเสียงเนาะ แต่ความจริงก็บ่อ่านก็ได้พี่น้องเอ้ย แต่ก็เพราะว่าเพื่อมันคักมันแน่เนาะ โดยพี่น้องเอ้ย มาเลือกเบิ่งก่อนเนาะว่ามันสิ อันมีต้นยังเป็นตาใช้ได้อยู่บ่ ตัวมันหักมันเพก็มีเนาะ โดยเลือกเบิ่งก่อน เลือกเอาแม่ซิมี่ได้จักต้นแล้ว สองต้นนี่บ่ หาตัวมันมีเข็มหมุดเด้อ เฮาก็สิได้เอาเข็มไปปักไว้
เข็มหมุด
โดย
เอาใส่นี่เด้อ
โดย
นี่
ต้นจนสิเบิดนี่ เกือบมาบ่ทันเอ้ยซิมี่เอ้ย ซั่นแม่นคนเอาเบิด เลือกเบิ่งดูละ
หาตัวมัน
เอาเก็บออกมา เลือกได้จักอันลูก
เจ็ดอัน แปดอัน
<laughs> 10 อันพุ่นน่ะ เลย 10 อันจักสิพอหรือว่าแล้วจังลงมาหาเลือกใหม่เนาะ เก็บออกมา ให้เอ้ยซิมมี่ถือเมือซ่อยพี่น้องเอ้ย เอาเมือบ่ไหวได้เนาะ มันหลาย ถือเอา แล้วก็สิเมือ ถือได้บ่ลูก นี่พี่น้องเอ้ย เฮาก็สิเมือกะเกียมไว้เนาะ เฮาเฮ็ดแล้วแล้วก็เฮาก็ฮอดมื้อมันแล้วก็จับลงมาโลดพี่น้องเอ้ย มันจังบ่ยากบ่ช้าใช่ <laughs> ถือได้บ่ลูก มันต้นมันก็อยากเบิดอะเนาะ มันอยากหักอยากหยังหลายเลยพี่น้อง อัดให้เพิ่นได้ลูก โดยปิดไว้ โอเค ไปจ้ะ เฮาก็สิเมือ ไปเอ้ย ถือนำลูก เมือเฮ็ดอยู่พุ่นแหละพี่น้องเอ้ย ทางเฮือนทางซานพุ่นเนาะ เฮาก็สิเมือห้อยไว้ อึ๊บ มา น้องเตอร์ก็ถือเอาก่อน ถือได้บ่ ฝนสิลงเม็ดอีกแล้วเด้พี่น้องเอ้ย ตกฮอดมื้อวันศีลวันพระพุ่นจักเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวขึ้นเมือเบิ่งเมือชมอยู่ทางเฮือนแม่น้องเตอร์ต่อเนาะ ว่าแม่น้องเตอร์สิห้อยต้นแนวใด มาทางนี้เอ้ยซิมิ เมือพี้ลูกพี้ โอ้ย ไป ตัดภาพไปขึ้นไปทางเฮือนทางซานพุ่นเด้อบัดนี้เนาะ ฝนลงมาอีกแล้ว ฝนลงเม็ดปรอยๆ ลงมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ย่างระวังมือเด้อ มันเขียวซ้ำ พลาดได้นี่ ตอนเช้าก็สิมีพาข้าวลงมาพี่น้องเอ้ยเนาะ ตั้งแต่เลิกๆ พุ่นแหละ ประมาณตี 1 ตี 2 พุ่นแหละ ไปฮอดมื้อนั่นกันเนาะ สิมีพาข้าวพาน้ำลงมาก็แต่เช้า แต่เดิกแต่เดิน ไป เดี๋ยวขึ้นเบิ่งขึ้นชมอยู่ทางเฮือนทางซานพุ่นเนาะพี่น้องเนาะ โดยให้แม่น้องเตอร์สิขึ้นห้อยต้นห้อยตอให้มันแล้วมันทั่วเนาะ โดยตัดภาพมาบัดนี้ มาเฮ็ดอยู่เฮือนอยู่ซานพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ไอ้ต้าก็ตื่นได้ ให้อ้ายเฝ้าคราวเดียวหนึ่งก็ได้ สบายดีไหมลูก สบายดีป้าลุงไหม โดยเจ็บปากพี่น้องเอ้ย
มันก็ตื่นเนาะ
ปากเปื่อยเนาะ นั่นน่ะ เจ็บปาก มีแต่แอบไห้ กินหยังก็เจ็บปาก ยังคาน <laughs> อ้าปากให้ป้าลุงเบิ่งบ่ เฮาก็สิเอาอันว่า มีถุงพลาสติกแบบนี้พี่น้องเอ้ย สิมาเอาเงินใส่เนาะ เพราะว่าบ่ให้มันเปียก มันอันเปื้อนเนาะ ก็สิเอาเงินใส่นี่ เงินก็ใบ 1,000 กีบหั่นแหละ ถ้ามีไผมีหลายก็เฮ็ดใส่หลายเนาะ แต่เฮากับแม่น้องเตอร์นี่ก็สิเฮ็ดใส่ต้นละ 10,000 กีบพี่น้องเอ้ย 10,000 กีบแบบจักสิแม่นจักบาทเนาะเป็นเงินไทยแม่น้องเตอร์ก็บ่ฮู้ดอก
แม่
ลูกหลานก็มาช่วยมาพี่เอ้ยซิมิยามมานั่งพี่ได้ลูก
แค่
เนี่ย
ให้หมอใส่เป็นอยู่
โดยคอยใช้โดย
น่ะ ใส่
โดยใช้ได้ก็สิแบบ
เลย แม่จะให้ยังมือใส่ได้จังหัน
พี่ยามมาพี่ปีหน้าให้ป้าลุงเบิ่ง
มันติด
ไปใช้ลูกเอาไปยังนะ
น้ำมัน
เออตั้งหันมึงในบางกล้องเอาลูกมาพี่มาพี่
แม่หาไปเสร็จเลย
นี่พี่น้องเฮาก็สิใส่ถุงไว้ประมาณนี้เนาะ
เออวิธีมันก็
จะสิเห็นหรือบ่
เขาตีแบบนี้แล้วเขาก็เอาใส่
โดย เดี๋ยวก็ใส่
คอยที่นี่
ใส่ให้มันพอแล้วก็น้องเตอร์ก็สิเน็บๆแล้วก็ฮอดมือมันแล้วก็สิมัดอันนี้
ใส่ได้น้อยหนึ่ง
มีเทียนมีดอกไม้พี่น้องเอ้ย
เออนี่ปกติ
มัดใส่ฮอดมือเพิ่นเนาะมัดตอนนี้ก็ยังมันเหี่ยว
เฮ็ดแบบนี้ได้กันก็ได้
เฮ็ดเพื่อไว้พี่น้องเอ้ยเพื่อยากเพื่อซ่าเพื่อไปทางหันทางนี้เนาะ
เด้อ
นี่เฮาเฮ็ดแล้วแล้วก็ฮอดมือฮอดยามมันแล้วก็เฮาก็จับลงไป
ได้เลย
เพราะว่าอีกมื้ออื่นมื้ออื่นแล้วก็มื้อฮื้อก็คือสิเป็นมื้อห่อข้าวต้มเนาะเฮ็ดข้าวต้มขนมนี่แหละพี่น้องเอ้ย
แม่เอ้ยแม่อันนี้เฮ็ดหยังห่อข้าวต้มขนม
เอาเพิ่นสิเฮ็ดบุญเด้ลูก
เฮ็ดบุญให้ประตูเขา
เฮ็ดบุญน้ำวัดนี่แหละเพิ่นลงใส่บาตรเพิ่นเฮ็ดบุญห่อข้าว ห่อข้าวอันนั้นเด้
มี12,000
เอิ้นห่อข้าว
ห่อข้าวอีก
ประดับดิน
สามมี 13,000ใน
เคยเฮ็ดมาตามประเพณีลาวเฮาพี่น้องเอ้ย จักฮอดจักบ่ฮอดเนาะจักฮอดจักถึงหรือบ่กะเฮากะเฮ็ดตามความเชื่อเนาะพี่น้องเอ้ย จักสิเป็นจังไดเฮากะแนวตาบ่เห็น ก็เลยเฮ็ดไป ตามความเชื่อถือของคนลาวเฮาว่าซั่นซะเนาะ
แม่เอ้ยเฮาใกล้สิได้เลยแผ่นหนึง
โอ้ยลูกให้ตาไปยังลูกเอ้าไปนอนอยู่พุ่นได้บัดนี้ <laughs> มีแม่อยู่ เอาใส่ไปใส่
เอาใส่ ก็ยังเว้ยได้จังหันกันกับตั้งได้ใบจะมีเรียบซ้ำ เอาไปกวดใส่บ่มีเงินใบแสนใบแสน
ฝนตกพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปโรงเรียน สี่หามื้อแล้วจักตั้งแต่อาทิตย์ก่อนเนาะไปก็บ่ได้เพราะว่าตอนเช้ามากับฝนตกหนักแต่ตอนนี้ก็หยุดแล้วก็มันก็สวยแล้วพี่น้องเอ้ยพอดีเลิกแล้วตอนเที่ยงเข้ามาตอนแรกครับฝนบ่ตกก็สิให้ลูกไปอยู่เนาะแต่นี่ก็หลายมื้อแล้วบ่ได้ไปโรงเรียน
เริ่มเข้าห่างใกล้นี่
โดยเออ
ไอ้มือมีใบ2,000นะ
พอใช้กิยา
การเอาใบ2,000ใส่ก็คือหน้าบ้านเลย
เออไว้
ตึกมันจะ
เดี๋ยวจึงนับเบิ่งลูกใส่ได้ก็เฮาสินับเบิ่งใส่แต่ละต้นต้นละ10ต้นละ10เนาะ นี่ ต้นกระโจนสิเบิดเนาะเพราะว่าคนก็เฮ็ดหลายนั่งลงนั่ง
พอพาไปซักยา
เป็นหยังลูก
มาเจ็บท้อง
เศร้าได้
เท่าแล้ว
เลยสิมีก็เจ็บท้องมัน เฮ็ดนางเจ็บเจอ
โตเมื่อวานนี่นะเฮาเจ็บท้องแห้งบัดแล้วอีพอเฮากับพาไปสุขศาลาเพิ่นบอกว่าเฮาบ่ได้เป็นไข้
ไม่เป็นไข้เป็นยังไงมื้อนี้ป้าดูนะเอาแค่นี้
จากเพิ่นก็เอายาเจ็บท้องมาให้กิน
โอ้ โอ้
ผู้แขกก็ซักยาให้เฮา
เด้อ เด้อ เฮ็ดงานน่ะ
ซักยามันก็บ่ได้เจ็บ
ให้ ไปนี่แหละป้าดูมึงครับ เอาใส่ถุงแล้วนะใส่ อันนี้แล้วนะคะก็สิมาห้อยพี่น้องเลย เนาะ ประมาณนี้มันเตอร์ก็ห้อยได้กินนี่นะ นี่พี่น้อง
นี่
ใส่ถุงเรียบร้อยแล้ว
เส้น เข็มก็อยู่แต่เข็มนี่แม่
โดยระวังปักตีนนะลูกปักมือนะ ช่วยกันจะได้บุญน้ำกันเนาะ
มันจะได้บุญเหมือนยืนน้ำกัน
มันยืนน้ำกัน ไม่ไหมต้นนั้นก็ยังบ่ได้ แต่สิเห็นหรือบ่พี่น้องจังหวะเด็ดอันนั้นส่งจังเนาะมันแจ้งอยู่ในพี่น้องอยู่ในเฮือน แสงถอนแสงเข้ามา
เสีย
2 4 6 7 8 9ใบหนึ่งตัว
9แล้วก็10 11 12 13 14 15
นี่เนาะ ก็ได้จะต้นเลยใช่ไหม เอามาต้น
2ต้น3 ต้น
สาม ก็ได้3พี่น้อง
ต้น เย็น
เบิ่งเจ้าไว้อ้าวใส่ได้ไหมยังบ่พอบ่ เนี่ยถุงยาง
ป้าเอาต่อมา
เมื่อได้ ฮ่าฮ่าลานกะสิเมื่อป้าได้บาท
พยายามในการหา
แล้วบ่หาดอกละจักอยู่ได้ว่ามานำเบิด นั่นเนาะ
เอาซื้อมากินข้าว
มีข้าวไหม
เส้นซื้อใหญ่ยังอ่ะ ซื้อใหญ่ยังมาน่ะ แม่เสียงซักอยู่เอเดียอยู่สิ
โอ้ย เฮ็ดเพื่อประตูเพราะประตูเราก็บอกเฮ็ดให้เนาะเพราะว่าเมื่อวานนี้เราก็เอาเงินไว้ให้พี่น้อยเราให้เอาไปเฮ็ดให้
เรา
ลูกให้เมียเราให้เราก็ เพิ่นก็ยังบ่ได้
เอ้ย มาพี่นะ เซฟแบบนี้ได้ไหม
เอาลูกเอาเมียอีกเนาะ เราก็อยู่ผู้เดียว เราไปซั่นแหละพี่น้องเอ้ย ตามภาษาคนโสด เพราะว่าเราก็เฒ่าโอแล้ว เราว่าฟังเบิ่งก็ ตอนนี้ก็ยังบ่ได้คิดว่าอยากได้ลูกได้เมียเพิ่นเนาะ ก็ลูกเต้าก็บ่เคยห้ามพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าพ่อมักฮักไผก็ลูกเต้าก็ฮักนำเนาะ ก็เพิ่นอยากได้ลูกได้เมียหรือว่าอยากมีคู่มีครองก็ตามใจเพิ่นพี่น้องเอ้ย ลูกเต้าก็บ่เคยว่า คิดว่าสิห้ามพ่อว่าบ่ให้มีลูกมีเมียอีกเนาะ แต่ก็เราก็ยังบ่อยากมีหั้นแหละพี่น้องเอ้ย เราก็อยากอยู่ผู้เดียวไปก่อนนะว่าเนาะ เพราะว่าเฒ่าแล้ว เราก็ว่าจังซี่ 50 ประมาณ 50 ปลายแล้วพี่น้องเอ้ย อายุเพิ่นก็ได้ แต่เราก็เว้าบ่ได้เนาะ อนาคตต่อไปเราอยากได้ลูกได้เมียก็เอาตามใจ เพราะว่ามีคู่ปากคู่เว้าหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ พอมีอันหมู่เว้าหมู่คุย แต่นี่เราก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เราก็ไปอยู่นำอ้ายเราพุ้นแหละ อยู่บ้านอื่นต่างบ้านพี่น้องเอ้ย ก็มื้อพุ้นแหละ วันลงใส่บาตรพุ้นแหละ แล้วก็สิมาใส่บาตรใส่ภพอยู่บ้านอยู่เมืองเฮาแหละเนาะ ทำบุญหาพ่อหาแม่ แล้วก็หาลูกหาเมีย จั่งซั่นแหละเนาะ คนเฮา โอ้ย โอ้ย ปักมือ เข็ม เอาเข็มอันมุดนี่ซับเอาพี่น้องเอ้ย
ใช่ไหม ปักมือ
ไอ้เนี่ย
เมื่อก่อนเลยมือเดียว
เมือเลย โดย ขอบใจเด้อเด้อ
เดี๋ยวเอามาส่งเอามือกินข้าวก่อน
โดย เอากินไหมข้าวน่ะ เอ้ย กะนั่นอยู่ ข้าวกับแจ่วปลาได้ลูก
มันต้มปลานี่แหละ
หน่อไม้ต้มหั่นเด้น่ะ แจ่วปลากับหน่อไม้ต้มพี่น้องเอ้ย กินข้าวก็ได้ ซิมี่ก็เมือป้าเลย มันเปื้อนนะลูก ทางไปทางมาก็เปื้อน เปื้อนไปทางใดก็ อุ้ย ออกจากหน้าบ้านนี่ก็พอแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย ห่าน สิเมือนำเอื้อยบ่ได้บัดนี้ บ่ได้เฮ็ดช่วยแม่แล้วซ้ำ <laughs> ไปเบิดเลย ไปป้าเลยพี่น้องเอ้ย ไอ้ซิมี่ก็บ่ให้กิน อยู่นี่ก็บ่กิน พอได้ปูได้ปลาเนาะ กินยามนี่กะ กบเขียดผู้ทุกคนกับพี่น้องเอ้ย เพราะว่าพอยเตอร์เพิ่นกะก้านกบกับเพิ่นก็ไปขายมื้อเช้านี่เนาะ พอได้ซื้อนมให้ลูก พอได้ซื้อขนมให้ลูก
แม่ยาไปเลย
ย่าเลย เลย ได้ปลาก็พอได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ย พอได้ให้หมู่ให้คู่ให้เอื้อยให้น้องกินนำ ก็บ่เพราะว่าค้ำว่าขายดอกเนาะ ก็ได้อยู่แต่บ่ได้ พออยู่พอกิน คือไม่แล้วนะหากำลังสีว่าไปหน่อยนึง คือผลมาอีกแล้วฝนสิตกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ็ดนี่แล้ว
แม่พี่น้องนี่กะอันแมงเตอร์ก็ใกล้เสร็จเรียบร้อยแล้วมันนี่
เคยสิเรียบร้อยแล้วลูกก็มาซอย เดี๋ยวสิมีเมื่อป้าแล้วมาซอยแม่เลย
เพราะว่าเมื่อกินข้าว
แม่กินข้าว ลูกบอกเรากินเพื่อนเฮา
เขาบอกดูแต่เราว่าเราบ่อยากกินต้มปลา
อยากกินต้มปลา มีปลาหลายก็บ่อยากกินกินแต่ปลาพี่น้องเลยฝนตกฝนดินเนาะ ใส่ตอนใส่ดีพอได้กินพอได้อยาก เตอร์กับซีเรียลเลยเนาะเพราะว่า ยังบ่นั่นพี่น้องยังบ่เบิดดอกเฮาก็ต้องไปแลกเงินใหม่เงินบ่พอมัน เฮาต้องเอาเงินน้อยมาใส่เนาะ มันจะได้คือหลายๆมันนั่นแน่ จะงามพี่น้องเอ้ย ต้องหาเงินน้อยมาแตกมาใส่ 4 6 10เนาะ นี่พี่น้องเอ้ยต้นละ10ต้นละ10เนาะจักซีแม่นจังแมงเตอร์กะเงินไทยบ่ฮู้พี่น้องเอ้ยนี่นะ หาก็ได้จักต้น1 2 3 4 5ต้นพี่น้องเอ้ย อ่ะแล้วก็ยังอยู่พุ่น แมงเตอร์ก็สิไปหาแลกเงินมาก่อนสิมาเฮ็ดต่ออีกเนาะโอ้ยังอีก5ต้นพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิเฮ็ดให้ทางแม่แน่เฮ็ดให้ทางพ่อเฒ่าหรือว่าแม่เฒ่าแน่เนาะแล้วก็เฮ็ดให้เจ้ากรรมนายเวรแน่พี่น้องเอ้ยก็หลายคนเฮ็ดเนาะคือแม่น้องเตอร์ก็เฮ็ดอีกส่วนหนึ่งทาง พ่อตู้พ่อเนาะกับพ่อของแม่น้องเต้ยแหละก็เฮ็ดอีกส่วนหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะก็เป็นของไผของมันเพิ่นก็จะได้ แยกออกว่าไผผู้นั้นเฮ็ดผู้นี้เฮ็ดหั้นน่ะเนาะแตงเตอร์ก็เฮ็ดน้ำแม่แม่น้องเตอร์ก็เฮ็ดน้ำแม่แน่เฮ็ดน้ำแม่เฒ่าพ่อเฒ่าแน่แล้วก็ สองก็เฮ็ดน้ำพ่อเฒ่าแม่เฒ่าแล้วก็สามแล้วก็เฮ็ดน้ำเจ้ากรรมนายเวรแน่พี่น้องเอ้ยเนาะจะได้ หายพยาธิโรคาแหละเนาะตามความเชื่อพี่น้องเอ้ยแล้วแต่บุคคลเนาะส่วนบุคคล ทางพ่อตู้เฮากับเพิ่นก็เฮ็ดน้ำลูกน้ำเมียเพิ่นแน่เฮ็ดทางพ่อเฒ่าแม่เฒ่าแน่หั่นแหละพี่น้องเนาะโดยพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้แม่น้องเตอร์ก็ สิขอจบคลิปไปเพียงซ้ำนี้ก่อนเนาะแล้วก็มา อันเอาต้นเอาตอมาเฮ็ดไว้แล้วก็สิจัดเอาไว้พุ่นแหละพี่น้องเอ้ยฮอดมื้อฮอดยามมันก็ยังสิเอาลงไปทางวัดทางว่าพุ่นแหละเนาะเป็นจังไดก็ถ้าเบิ่งถ้าชมนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยต้อง คอยติดตามถ้าเบิ่งมื้อลงใส่บาตรเนาะ โดย
แม่จะจบคลิปเดี๋ยวบ่แม่
ต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ที่เข้ามาเบิ่งคลิปของแม่น้องเตอร์ตั้งแต่ต้นจนจบเนาะต้องขอขอบบุญขอบคุณที่คอยให้กำลังใจ อย่างใดกับแม่น้องเตอร์ว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นจังใดก็มิ่นเข้ามาเว้ามาคุยนำกันได้เนาะ ต้องขอขอบคุณขอบคุณเบิดสุขุสุคนเนาะที่ให้กำลังใจแม่น้องเตอร์ตลอดมา โดยที่สำคัญกับบ่ข้ามโฆษณาของแม่น้องคอปเตอร์เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้แม่น้องเตอร์ไปแล้วสบายดีเด้อเบิดสุขุสุคนเบิดสมองสุบอนพี่น้องเอ้ยสบายดีสบายดีเตอร์
สบายดี
โดยแม่น้องเตอร์ก็สิเก็บไว้ฮอดมือมันกะ
ขอบใจเด้อแม่ใจดี
เสียไว้
ขอบใจเด้อ
เสียไว้ ไปปิดพี่น้องเลยไปแล้วสำหรับคลิปนี้สบายดีเบิดสุขุสุคนบ๊ายบายเด้อพี่น้องพบกันคลิปหน้าโดยไปปิดกล้องเลยลูก
สบายดีบ๊ายบาย
เห็นเนาะต้นฮักก็เฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้องเลยโดย